สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคมค่ะ สต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเพิ่มขึ้นเกือบ สอง ล้านบาร์เรล Government Shutdown ภูมิภาคเคอร์ดิสถานของอิรักกลับมาส่งออกน้ำมันดิบผ่านตุรกีครั้งแรกใน สอง ปีครึ่ง ตลอดจนข่าวลือ โอเปก Plus อาจประกาศเพิ่มโควต้าผลิต ห้าแสน บาร์เรลต่อวันติดต่อกัน สาม เดือน ล้วนเป็นปัจจัยลบที่ดาหน้าเข้ามาถล่มราคาจนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ร่วงแตะระดับต่ำสุดในรอบหลายเดือน ความเห็นส่วนตัวนักกลยุทธ์ KTAM เชื่อมั่นว่า โอเปก Plus เข้าควบคุม supply มุ่งขยายส่วนแบ่งตลาด แต่ขณะเดียวกันก็พยายามสร้างเสถียรภาพราคา เห็นควรให้ถือ เค ที Oil และ เค ที Energy ซึ่งดูเหมือนโดนกดดันมากไป เพราะเทรดเดอร์เทขายสวนการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐภาพรวม โดยยังคงคาดว่ากลุ่ม laggard อาจสร้าง surprise outperform เหนือความคาดหมายได้ในช่วงไตรมาส สี่ ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดสองเก้า จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหก ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งในแดนบวกรับแรงกำไรกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ สอดคล้องกับทิศทางหุ้นเทคสหรัฐ รวมทั้งความคาดหวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหนุนหุ้นในกลุ่มค้าปลีก นอกจากนี้ยังคาดหวังผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ผ่อนคลายนโยบายการเงินค่ะ ทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสองบาท สามสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทแกว่งตัวในกรอบแคบๆ หลังจากผันผวนในช่วงก่อนหน้า โดยปรับตัวแข็งค่าลงมาจากช่วงเช้า เคลื่อนไหวเกาะกลุ่มไปกับค่าเงินในภูมิภาค และปิดตลาดที่ระดับแข็งค่าสุดของวัน ส่วนทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวก โดยนิกิสามารถหยุดการดิ่งลงที่ดำเนินมา สี่ วันติดต่อกันได้สำเร็จ เพราะมีแรงหนุนจากนักลงทุนที่เข้าช้อนซื้อหุ้นช่วงราคาตก แต่ภาพรวมตลาดยังถูกถ่วงด้วยหุ้นในกลุ่มธนาคารที่อ่อนตัวลง นิกิปิดไปที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดสาม จุด บวก ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นจีนปิดทำการค่ะเนื่องในวันชาติ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัส โดยดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่นักลงทุนประเมินข้อมูลตลาดแรงงานจากภาคเอกชนอย่างระมัดระวัง ในช่วงเวลาที่หน่วยงานรัฐบาลสหรัฐถูกปิดดำเนินการเป็นวันที่สอง ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดสอง จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบห้าจุดสามห้า จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า จุด บวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกทำสถิติสูงสุดต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ด้วยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมและหุ้นที่เกี่ยวข้องกับชิป ขณะเดียวกันค่ะ ความคาดหวังว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยในเดือนนี้ยังช่วยหนุนบรรยากาศการลงทุนด้วย ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ แปดพันห้าสิบหกจุดหกสาม จุด บวก หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสองจุดห้าหก จุด บวก หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เก้าพันสี่ ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ โดยดอลลาร์ฟื้นตัวหลังจากที่อ่อนค่าลงติดต่อกันหลายวัน ขณะที่นักลงทุนยังคงประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการปิดหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัส ลบไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบดอลลาร์สี่สิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล และเป็นการปรับตัวลงติดต่อกันวันที่ สี่ แล้วมีการคาดการณ์ว่ากลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส จะปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันอีกในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาด ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบสี่ดอลลาร์สิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัส หลังจากคุณลอรีโรแกน ประธานเฟดสาขาดัลลัสกล่าวว่า คณะกรรมการเฟดควรใช้ความระมัดระวังในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติม ซึ่งการแสดงความเห็นดังกล่าวได้ฉุดราคาทองคำปรับตัวลงจากระดับสูงสุดที่ทำไว้เมื่อวันพุธ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามพันแปดร้อยหกสิบแปดดอลลาร์สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ